สวัสดีครับ เคยค้นหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษในพจนานุกรม หรือค้นหาหมายเลขโทรศัพท์ในหน้าเหลืองไหมครับ การค้นหาศัพท์หรือหมายเลขโทรศัพท์ เรียกว่า to look up ครับ Look up เช่น If you don't know the meaning of a word, look it up in your dictionary. ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ฟังทำตามด้วย If you don't know the meaning of a word, look it up in your dictionary. ถ้าไม่ทราบความหมายของคำคำหนึ่ง ขอให้ค้นหาความหมายจากพจนานุกรม If you don't know the meaning of a word, look it up in your dictionary. Look it up หมายถึงค้นหาสิ่งนั้น ซึ่งสิ่งนั้นคือคำศัพท์ในพจนานุกรม หรือหมายเลขโทรศัพท์ในสมุดหน้าเหลืองหรือหน้าขาว อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ I don't know his phone number. I'll look it up in the yellow pages. ผมไม่ทราบหมายเลขโทรศัพท์ของเขา ผมจะหาเบอร์ในสมุดหน้าเหลือง I don't know his phone number. I'll look it up in the yellow pages. คนไทยหลายคนอาจจะใช้คำว่า find F I N D ในสถานการณ์เช่นนี้ เพราะ find หมายถึงหาหรือค้นหานะครับ แม้ว่าจะไม่ผิดก็ตามนะครับ แต่การใช้ look up จะถูกต้องมากกว่านะครับ ลองนำไปใช้วันนี้ครับ